นานแล้วนะที่กบไม่ได้มา ทำวิดีโอเก็บไข่เนี่ย โอ้ โอ้ โอ้ยทำไมไข่นี่ใหญ่จัง โอ้ย อะไรเนี่ย <laughs> ใหญ่มากดู ทั้งใหญ่ทั้งยาว ดูให้เทียบดูกับไข่อื่น จะมีอยู่3ไซส์ ดู อันเนี้ยเบอร์เนี้ยน่าจะเป็นเบอร์เล็ก ตัวนี้จะเป็น มันเป็น M L แล้วก็ โอ้ย จะเรียกเบอร์อะไรเนี่ย 0ไหม <laughs> โอ้ย มันเหมือนไข่นกไอ้นั่นเลย นกอะไรวะ ไข่อะไรอ่ะ <laughs> ยาย ทำไมมันเป็นไข่แบบนี้ ไข่พี่ใหญ่แน่เลยเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นไข่แฝดค่ะพี่ใหญ่เนี่ย โอ้ย มือกบเนี่ยเปื้อนเลย โอ้ อากาศหนาวนะคะ ไก่เขาก็จะไม่ค่อยไข่ อีกไข่หนึ่ง ไข่ซ่อนไว้ ไข่นี้เย็นเจี๊ยบเลย นานๆทีค่ะจะได้ไข่เยอะขนาดนี้ แล้วก็จะพักไปอีกเป็นอาทิตย์2อาทิตย์เลยนะคะ กว่าจะได้แบบเยอะขนาดนี้ค่ะ ทุ่งมันฝรั่งเขาก็มาเก็บไปหมดแล้วนะคะ เขาทำงานกลางคืนค่ะ ช่วงนี้มืดเร็วแล้วก็2-3 โมงเช้าเนี่ย 9 โมงเช้านี่คือยังมืดอยู่เลยเขาก็ทำงานนะคะ แป๊บเดียวเก็บไปหมดแล้วค่ะ ฝนตกทั้งคืนด้วย ถ้าเป็นเบทาร์ฟที่เป็นให้น้ำตาลเขาก็จะกองไว้กับที่ แต่ว่าถ้าเป็นมันฝรั่งเขาเก็บไปหมดเลยค่ะ เรียบร้อย
วันนี้อยู่กัน2คนค่ะ ไปตลาดเมื่อเช้าและ ได้ มะกอกลูกใหญ่มาก อันนี้เป็นรสชาติธรรมดา อันนี้เป็นลูกเล็กลงมา เป็นรสชาติใส่กระเทียม นี่เป็นขนมปังที่กบเอาไปใส่เครื่องอบเรียบร้อยนะคะ มันจะกรอบค่ะ ซาวโดลูกที่7ของเรา แล้วก็จะเอามาจิ้มกับตัวนี้ จะมีรสชาติเผ็ดนะคะ แล้วก็มีมะกอกผสมเล็กน้อย อร่อยค่ะ อันนี้ก็สามีกบก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็จานนี้เป็น โยเกิร์ตกรีกค่ะ ก็เอามากินด้วยเหมือนกัน อ๋อ ยังมีอีกค่ะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศค่ะ ออกเข้มๆ ออกหวานๆค่ะ อร่อยค่ะ วันนี้เราก็จะมี ของว่างกันแบบนี้นะคะ เราเลือกแบบที่เราชอบค่ะ ไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ต เอ้ย ไปที่ตลาดตอนเช้าก็ได้แบบนี้ค่ะ ตลาดวันอาทิตย์จะมีของขายเยอะแยะ ของสดๆ กบจะกินข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวนี่คือนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอามาใส่ใน ซุปเปอร์แวร์ ข้าวเหนียวร้อนๆ เสร็จแล้วก็จะกินกับไก่ วันนี้กบมีปีกไก่ที่ซื้อมาจากตลาดนี่ค่ะ แล้วก็ของคุณสามีจะเป็น ต้มข่าไก่จากร้านของพี่คนไทยที่เขามาขายที่ตลาดค่ะ พี่เขาเป็นคนจังหวัดตรังค่ะ โหน่ากินมากแล้วก็หอมมากค่ะ ส่วนคุณสามีก็กินข้าวธรรมดานะคะ กินกับ ไก่ตัวโตๆนี่นะคะนี่ กบก็จะชอบกินปีกไก่ค่ะ กบก็เลย ต้องนึ่งข้าวเหนียวค่ะวันนี้ สุดท้ายก็ต้องซื้อไก่ แต่ว่าซื้อตัวเล็กค่ะ ไม่รู้มีใครชอบกินเหมือนกบไหมกบไม่ชอบกินเนื้อนะกบชอบกินไอ้กระดูกชอบกินปีกแล้วก็ชอบกินไขสันหลังมันโอ้ยฝรั่งเนาะก็จะกินไก่แบบนั้นเนาะ เนื้อนี่แซ่บแล้วเนาะ โอ้ยเนื้อเน้นๆมาค่ะมาค่ะมากินข้าวกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปเที่ยวตลาดคริสต์มาสนะคะวันนี้ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนกันดีแต่ว่าขอกินข้าวก่อนค่ะค่อยไปหา ดูว่าตรงไหนมีตลาดนะคะใช้มือนี้แหละค่ะกินข้าวเหนียวกัน
เนี่ยค่ะบรรยากาศ เมฆมันหนาค่ะมันที่จริงมันมีแดดอยู่แต่ว่าเมฆมันหนามันก็เลยทำให้เรายิ่งหนาวคูณ2เข้าไปนะคะตรงนี้ก็จะเป็นวงเวียนของหมู่บ้านค่ะตอนนี้ก็สร้างกำลังใกล้เสร็จแล้วตรงที่กบมาเก็บดอกไม้นั่นแหละค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศ ก็ถือว่าดีค่ะไม่มีฝนตกก็ถือว่าดีแล้วนะคะ อาทิตย์นี้ก็ถือว่าเราจะได้ออกไปหาซื้อของพวกซื้อของฝากอะไรด้วยนะคะเราก็เลยจะไม่ค่อยอยู่บ้านกันนะคะ นู่น มีเขาทำการเกษตรกันด้วยนู่น แห้งแล้งค่ะ ช่วงนี้ใบไม้หัวโกหล่นค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะออกไป ตลาดคริสต์มาสกันค่ะเป็นครั้งแรกแห่งปีเลยนะคะที่เราจะไปแล้วก็เราจะเลือกไป ที่แห่งหนึ่งที่เราเคยไปแล้วช่วงฤดูหน้าร้อนแต่ว่าปีนี้เขาเริ่มเร็วกว่าเพื่อนเราก็เลยจะไปที่นั่นค่ะ แล้วก็ตอนนี้อากาศข้างนอก กี่องศาคะ7องศานะคะแต่ว่าความรู้สึก7องศาเนี่ย มันเหมือนกับ ความรู้สึก1องศาค่ะมันก็เลยหนาวมากถ้าเกิดว่าเราจะเดินนานๆเนี่ยมันก็ต้องเหมือนกับรู้สึกว่าเหมือนตอนหิมะตกนะคะ กบกับสามีก็เลยใส่ดูค่ะ <laughs> ใส่ full option เป็นไงล่ะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ไปที่ตลาดแล้วรู้สึกว่าโอ้ยมัน7องศาคงไม่หนาว เดินไปเดินมามือแข็งหนาวแล้วก็มีลมด้วย โอ้ไม่ไหวค่ะ ตอนนี้เราก็เลยจัดเต็มให้มันร้อนไว้ก่อนค่ะ เอาแบบเต็มๆเลยสามารถเดินหิมะได้เลยนะคะ แม้แต่ถุงน่องกบยังใส่เบอร์3เลยนะคะ ใส่แบบว่าประมาณว่าหิมะตกไปเลย ทีนี้ถ้าเราไปเดินในตลาดที่มันอากาศขนาดเนี้ยมันก็แบบเดินแบบสบายๆนะคะ มันจะได้ไม่หนาวปากสั่นเนาะหมวกก็ใส่จัดเต็มค่ะ เพราะว่ามันไม่มีแดด ตอนนี้ก็ไม่ได้ว่าค่ำนะคะ มันแค่บ่าย 3เองค่ะ แต่ว่ามันหนาวมากข้างนอกค่ะ
Après 550 mètres, tournez à gauche.
ก็เลย จัดเต็มดูสิคะ <laughs> ชุดหนามาก รู้สึกว่าร้อนเลยค่ะในรถ <laughs> แต่ข้างนอกต้องไม่รู้สึกอะไรแน่ๆนะคะ ตอนนี้ก็กำลังออกจากบ้านค่ะ หลังจากที่เรากินข้าวกับข้าวเหนียวไก่ย่างกันแล้วนะคะรถสวนกันวันนี้รถไม่ค่อยเยอะค่ะ
Tournez à gauche.
ก็ไม่ไกลค่ะ กี่นาทีเนาะคุณสามีไม่น่าจะถึงชั่วโมงนะคะ ไปค่ะทุกคน ไปดูว่าวันนี้ตลาดเขามีอะไรกันนะคะ
รถติดค่ะรถติด รถติดมากเลยอยู่บนภูเขามีโปลิสด้วยนะ มีตำรวจด้วยนะ มีตำรวจด้วยนะ ยอด เจดีย์ไม่ใช่เห็นยอดโบสถ์แล้ว
Okay, I can
แต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปในโบสถ์ครั้งที่แล้วที่เรามาในโบสถ์
Parking D.
ตอนนี้โอ้เข้าไปทางโน้นขอบคุณครับ
No? Oh, good.
ว้าวทำไมเราแตกต่างจากเพื่อน
Nice car, so we can go there.
สงสัย <laughs> ไปแล้วเราไปทางนี้ parking D แล้วแต่เขาจะตัดสินให้เราไปทางไหนเนาะ
Ah oui, ça va. Nuts, nuts.
Bon, ben ça je verrai, mais sinon je prendrai un autre truc à la place. Hein. Ouais, bah écoute, je vais en prendre pour Noël alors.
But for Thailand, then, darling.
เดี๋ยว เฮ้ย
Trois gins différents. Donc on va avoir l'Invictus qui lui va être très poivré, qui va avoir beaucoup de caractère, assez sec en bouche, mais qui a tendance à beaucoup.
อ้าวเหรอ
Elle pioche pas dans ce pécan, hein.
Yes.
Elle ne sait pas ce que
Là, c'est la noix, ça.
À la noix.
Ouais.
Merci beaucoup, messieurs, dames.
Yes, like that.
Oui, c'est bon.
Ce sera tout.
Mesurer les radiations.
Vous allez passer en vidéo sur YouTube.
Oui, voilà. J'ai l'habitude.
To see there the little animals, yeah.
On se fait à tout.
สวยจังเลยอ่ะ